ทีนี้ปึ๊บ เรามาดูซิว่านี่คือเส้นทางของพวกเรานะคะ กระบวนการหรือเส้นทางในการทำวิจัย เป้าหมายเราคือสีเหลืองๆตัวนี้ถูกไหมอยากได้เล่มของศรีปทุมนี่เล่มเป็นปกสีอะไรคะ ปริญญานิพนธ์ของเราหรือสารานิพนธ์ของเราปกสีอะไรคะ
แต่ถ้ามันเป็นสารานิพนธ์อ่ะคือมันต้องเป็นสีเขียวแต่ถ้าเป็นวิทยานิพนธ์เป็นสีแดงครับ
แล้วของพวกเราเป็นกลุ่มปริญญานิพนธ์หรือสารานิพนธ์คะเนี่ย
มันเลือกได้คืออาจารย์ให้เลือกได้สองกลุ่มเลยครับผมคือใครที่จะทำสารนิพนธ์ก็ทำสารนิพนธ์แต่ถ้าใครที่ทำวิทยานิพนธ์ก็ทำสารนิพนธ์เนี่ยแหละครับ
อ๋อ ได้แต่ทุกคนต้องทำห้าบทเหมือนกันใช่ไหม
ได้ครับผม
โอเคมันเส้นทางทางเดินเราเหมือนกันนะเพียงแค่สุดท้ายปกเราไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง <laughs> ทางเดินเหมือนกันตอนนี้ แต่ละคนอยู่ step ไหนละคะ เราอยู่ปีหนึ่งเทอมสอง ตอนนี้เริ่มจุดเห็นจุดเริ่มต้นไหมจุดเริ่มต้นคือตรงไหนคะ คำถามวิจัยที่ครูอ่านปากจากพิมพ์นะเนี่ยพิมพ์บอกคำถามวิจัยนะถ้าใครจะให้ครูอ่านปากช่วยช่วยอ้าปากกว้างๆนิดนึงนะคะ <laughs> เราคุยแบบสบายๆนะนะคะตอนนี้เราเราเรียนกันอยู่ที่บ้านเป็นส่วนใหญ่บางคนอยู่ที่ทำงานแต่เราถือว่าเป็นบรรยากาศสบายๆนั้นถามตอบได้เต็มที่นะคะ จุดเริ่มต้นของทุกคนคือคำถาม คำถามวิจัยเป็นจุดเริ่มต้นเพราะฉะนั้น คำถามวิจัยหรือปัญหาวิจัยเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้น ปัญหาสำคัญของนิสิตที่จะทำปริญญานิพนธ์คือ คืออะไรคะ คืออะไรเอ่ย ปัญหาสำคัญของนิสิตในการทำปริญญานิพนธ์คือ
ไม่รู้จะทำเรื่องอะไรครับ
<laughs> คือไม่รู้จะทำเรื่องอะไร ไม่มีปัญหาจะทำมีนิสิตชอบมาหาครูอาจารย์คะอาจารย์คะหนูมีปัญหาค่ะบอกมีปัญหาเรื่องอะไรคือหนูไม่มีปัญหานะคะอาจารย์ คือตอนนี้หนูมีปัญหาแล้วว่าหนูไม่มีปัญหาหนูหนูเรียนมาปีนึงแล้วหนูก็ยังไม่มีปัญหาเลยหนูไม่รู้จะทำอะไร เพราะฉะนั้นในช่วงปีแรกพยายามทำตัวให้เป็นคนมีปัญหาเอาไว้ พยายามหาปัญหาจากสิ่งรอบตัว ทางการศึกษามันมีประเด็นอะไรบ้างที่น่าสนใจการพัฒนาผู้เรียนตอนนี้เขาต้องการมุ่งเน้นผู้เรียนให้เป็นแบบไหน ลองถามตัวเองหาปัญหาตัวนี้ให้เจอให้ได้นะคะหาปัญหาเจอเมื่อไหร่จะเกิดเป็นคำถามและจุดเริ่มต้นมันจะมาแล้วจะเริ่มต้นเส้นทางการทำปริญญานิพนธ์ได้ นั้นต้องรีบหาปัญหาให้เจอ ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ทางการศึกษาเนี่ยถ้าเกี่ยวกับผู้เรียนเอาแค่ผู้เรียนก่อนนะคะสมมติครูยกตัวอย่างง่ายๆแค่ผู้เรียนก่อน ปัญหาที่เกี่ยวกับผู้เรียนมันมีมีหนีไม่พ้นสามด้าน คือด้าน head คือพุทธิพุทธิพิสัยนึกออกไหมคะคือด้านความรู้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนี่คือด้าน head ด้านที่สองคือด้าน heart heart คือด้านจิตตพิสัย คุณลักษณะพฤติกรรม ทัศนคติ ค่านิยมบางอย่างของผู้เรียนมันมีปัญหายังไงบ้าง อยากจะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นเด็กดีมีวินัยนู่นนี่นั่น มีภาวะผู้นำ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือปัญหาด้านที่สองลองไปหาดู ปัญหาด้านที่สามเกี่ยวกับผู้เรียนก็คือด้านของ มือทักษะปฏิบัติ ครูจะเรียกสั้นๆว่า head heart hand พุทธิจิตตทักษะ head heart hand ทักษะปฏิบัติ เราสอนเรื่องอะไรอยู่ล่ะ สอนวิชาอะไร เด็กเขามีปัญหาเกี่ยวกับทักษะปฏิบัติในวิชาของเราในประเด็นไหนบ้างไหม ลองไปหาปัญหาใกล้ตัวตรงนี้ดูก่อนก็ได้นะคะ แล้วจากปัญหาใกล้ตัวตรงนี้ลองเชื่อมโยงไปซิว่ามันไปเกี่ยวข้องกับบริบท ของนโยบายประเทศชาติยังไงบ้าง เพื่อทำให้งานเรามันมีคุณค่า คุณค่าแก่การทำ ตรงนี้ก็จะเกิดขึ้นมาทันที นะคะ นั้นพอมีตรงนี้ปั๊บเส้นทางของการทำวิจัยเริ่มได้เลย เราก็ไป list ปัญหาให้ได้เยอะได้มาสิบปัญหายี่สิบปัญหา ค่อยมา select คัดเลือกเอาปัญหาไหนควรทำดีในบริบทของปริญญานิพนธ์ ระยะเวลาอันจำกัดของเรามีเวลาแค่หนึ่งเทอมในการทำวิจัย ปัญหาไหนแก้ได้ในระยะเวลาเท่านี้เลือกมาทำก่อน แค่นั้นเลยนะคะ นี่คือหลักการในการเริ่มต้นในการทำปริญญานิพนธ์นะคะ ต้องหาปัญหา แล้วก็อย่าลืมว่าปัญหานั้นต้องมีคุณค่าด้วย คุณค่าคือลองดูนโยบายชาติซิมันตอบโจทย์อะไรได้บ้างไหมนะคะ ทางสังคมปัจจุบันนี้อะไรคือสิ่งที่ต้องการบ้างนะคะ ก็จะเติมคุณค่าตรงนี้ลงไป พอมีคำถามปุ๊บ ก็เริ่มทำกระบวนการวิจัยได้ ทีนี้ประเด็นสำคัญของเรา ครูเห็นว่าอาจารย์ปอให้พวกเราไปหางานวิจัยมาถูกไหมคะ งานวิจัยที่พวกเราไปหาหามาทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะมาอยู่ในส่วนไหนของเส้นทางของการทำวิจัยเราคะ อยู่ในส่วนไหนคะ
บทที่สองครับอาจารย์
บทที่สองถูกต้อง บทที่สองคือการทบทวนวรรณกรรม ตัวนี้แหละ เราจะไปดูซิว่าไอ้งานวิจัยที่เราไปหยิบมาเนี่ย มันควรค่าที่จะมาอยู่ในงานของเราในบทที่สองไหม มันมีคุณค่าไหม กระบวนการเขาน่าสนใจ มันเชื่อถือได้จริงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาช่วยทำให้บทที่สองเราเนี่ยมีความหนักแน่น เชื่อถือได้มากขึ้นนะคะ เมื่อเรารู้คุณค่าของงานว่างานควรเป็นแบบไหน เราค่อยไปคัดเลือกมา